สวัสดีครับ ผมแอดธรรมาธิปไตย ผู้มาอาสา เป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด ต่อจากรัฐบาลตู่นะฮะ แล้วก็วางหมายกำหนดการวันที่สิบธันวาเป็นวันรัฐธรรมนูญก็คือยกเลิกไม่ใช้รัฐธรรมนูญไม่มีการเลือกตั้ง ไม่มีสสไม่มีพรรคการเมืองต่อไปละนะครับ เข้าสู่ ยุคใหม่ นะฮะ เป็นอ่า เรียกว่าเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยกันเลยนะฮะ เปลี่ยนเป็น ประชาชนนี่แหละครับ เป็นผู้ที่ ทำหน้าที่ปกครองประเทศเองเลยนะครับ เส้นทางที่ใหม่นี้ ก่อนจะไปเส้นทางใหม่ก็ต้องออก หาเส้นทางออกที่นี่มีเส้นทางออก นะออกจากวงจรอุบาทแล้วไปเกิดใหม่ บนเส้นทางไทยมหาอำนาจ เป็นเส้นทางที่ฝันของคนไทยนั่นเอง ดังนั้นผมขอ อนุญาตเป็นผู้ที่ นำ ไปสู่เส้นทางความฝันของคนไทยนั่นเองนะครับ เส้นทางนี้เรียกว่าเส้นทางไทยมหาอำนาจนั่นเองก็ มีสูตรในการพาไปสองสูตร สูตรอภิ จตุปฏิวัติ สี่บวกสี่นะครับ แล้วก็สูตรอภิทศปฏิวัติสิบบวกสิบนั่นหมายว่า มีสี่เรื่อง ที่จะต้องพาออกทำแล้วจะออกจากวงจรอุบาท นะครับแล้วก็มีสี่เรื่อง อ่าเป็นแพลตฟอร์มที่เราจะจะใช้ เปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็มีสิบ ทศนะฮะ ก็คือ อ่ามีสิบอันสิบเรื่องที่เราจะต้อง เปลี่ยนแปลงไปเป็นนั่นเองนะครับไอ้สิบอันเนี้ย ใครชอบ ก็สมัครเข้ามานะครับใครชอบใครอยากจะมีส่วนร่วมใน สิบในการสร้างประเทศไทยเนี่ย ก็เชิญเลยนะครับ ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่าน โดยส่วนตัวผม เป็นเพียง นักดนตรีพื้นบ้านวิสัยทัศน์เป็นแรงงานนะครับดนตรีไม่ได้เล่นทุกวัน ก็ต้อง เป็นแรงงานนะฮะขายแรงงาน นะครับ แรงงานไม่ก็ไม่มีไม่มีก็ต้องไปเป็นโจร ระหว่างพลังที่เอาไปเป็นโจรอ่ะ แปลเป็นเป็นพลังบวกดีกว่าก็คือมาสร้างประเทศใหม่เลย นะฮะก็จึงออกแบบประเทศไทยใหม่โดยศึกษาสิบกว่าปี จึงได้พบว่า อ๋อ ประเทศไทยเรา ตั้งหลักมาผิด จำเป็นต้องตั้งหลักใหม่ ให้มันตรงกับ ลิขิตของชาติ ซึ่งเขามีลิขิตไว้แล้ว นะฮะ ตั้งแต่ปลายยุคศรีอยุธยาพระโบราณเขาลิขิตไว้แล้วเพราะนั้นก็มาทำให้ตรงเสีย นะ จากรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สิบเนี่ยประเทศไทยก็จะต้อง อ่าเป็นไปตามนั่นแหละบัดนี้เรามาถึงรัชกาลที่สิบแล้วก็จะต้องเกิดยุคใหม่เป็นยุคสกาวิไลที่มันใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวสกาวิไลใหม่หมดใหม่ทุกวงการ ไอ้ความใหม่นี่แหละเป็นฝันของคนไทยที่อยากจะได้ประเทศไทยใหม่ นะได้เป็นชาติมหาอำนาจกับเขาบ้างนะ เพราะเราเกิดในยุคเราก็คือรุ่นเดียวกับพวกอังกฤษ ฝรั่งเศสเยอรมัน อเมริกาญี่ปุ่น ฮอลแลนด์ ดัตช์ รุ่นเดียวกันแต่สภาพเราเป็นยังไง <laughs> นะมันมันมันต่างกันอะดังนั้น พอมันถึงเวลาของมันก็ต้องเปลี่ยน นะครับ ทีนี้การจะเปลี่ยนมันก็ต้องมีเส้นทางเดินไป ก็อย่างที่ได้บอก ที่นี่มีเส้นทางเดินไปอยู่สองสูตร นะเราก็จะทำตามสองสูตรนั่นแหละครับ ทีนี้ใครชอบ อยากจะมีส่วนร่วมในสูตรไหนก็ แสดงตัวแสดงตนสมัครเข้ามาเลยนะครับ ทีนี้ขบวนการที่ผมจะนำเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เรียกว่าขบวนการกู้ชาติพระเจ้าตากสองนั่นเองนะ เพราะมันจะเป็นต้องกู้แล้วก็สร้างขึ้นใหม่เหมือนพระเจ้าตาก โดยใช้ ความเป็นมหาราชของพระเจ้าตากนั่นแหละก๊อปปี้เอามานะเพื่อจะสร้างเป็นราชธานีใหม่ไงนะนะฮะ ก็ต้องก๊อปปี้มหาราชที่ทำสำเร็จมาแล้วนั่นเองนะครับ ก็คราวนี้ทำครั้งที่สอง ไม่ต้องทำเต็มรูปเหมือนสมัยพระเจ้าตากหนึ่ง พระองค์ท่านต้องกู้ถึง ต้องกู้หมด นะทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ นะครับ กู้บ้านเมืองต่อทำสงครามท่านก็สู้ติดต่อต่างประเทศท่านก็ทำสัญญาติดต่อต่างประเทศ นะทำดีลตกลงกันต่างประเทศซื้อขายกันอะไรเงี้ยท่านก็ทำพระเจ้าตากทำหมดครบหมดเหมือนกันที่นี่ก็เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่มีต้องฮาร์ดแวร์ไม่ต้องไปสู้ใครแล้ว นะเพราะฉะนั้นจะเหลืออยู่แค่ ซอฟต์แวร์แล้วแล้วเป้าหมายของเราที่จะไปก็คือไปเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์แวร์ของโลกนั่นเอง นะ อ่ามันมีลิขิตแล้วแล้วก็ทำแค่ครึ่งหนึ่งของพระเจ้าตาก ที่ได้ครึ่งหนึ่งของพระเจ้าตากนี่มันคือการกู้ที่ตัวคนไทยแต่นั้นงานผมคืองานกู้ตัวคนไทย แผ่นดินไม่ต้องกู้อ่าแผ่นดินนี่ อิสระมาตั้งแต่พระเจ้าตากแล้วนะ แล้วก็จะอิสระต่อไปแต่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินคือตัวประชาชนนะคือตัวหัวจิตหัวใจประชาชนนะ นะจิตวิญญาณของชาตินะก็คือตัวคนนี่แหละครับ ต้องกู้ฮะเพราะหมดสภาพ หมดสภาพความเป็นไทยดังนั้นก็จะใช้เวลากู้แค่ครึ่งหนึ่งก็คือสามเดือนครึ่ง พระเจ้าตากใช้เจ็ดเดือนที่นี่ใช้สามเดือนครึ่ง ที่สามเดือนครึ่งผมก็วางไว้ นะ วางไว้ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนนั่นแหละแต่มันก็ไม่ทันมาวัน นี้วันที่พูดนี่ก็เป็นวันที่ยี่สิบสองแล้ว นะฮะเพราะนั้นก็คงจะไม่ทันที่จะได้หมายกำหนดการวันที่สิบธันวาไม่ทัน แต่ก็แจ้งให้ทราบว่า สิบธันวาวันรัฐธรรมนูญนั้น ไม่มีสั่งยกเลิก คือคือควรจะเป็นวันที่สิบ วันรัฐธรรมนูญครั้งสุดท้ายแล้ว ต้องยกเลิกไม่มีไม่ใช้เพราะเราจะไม่มีการเลือกตั้งไม่ไม่ใช้ตัวแทนแล้ว ใช้ตัวจริงอ่าฝันของประชาชนคนไทยก็คือ ปกครองตนเองเลยตามชื่อเราเป็นไทยไงก็ต้องปกครองตนเองไม่เป็นทาสใครแล้ว ถ้าต้องมาปกครองตนเองนะถ้าท่านคิดว่าท่านเป็นคนไทยอ่ะ นะ ท่านไม่ได้เป็นทาสเนี่ยใช่ไหมท่านชื่อทาส ทาสแลนด์ป่ะท่านก็ชื่อไทยแลนด์แล้วก็เป็นคนไทย เพราะนั้นท่านจะต้องปกครองตนเองและเป็นประเทศอิสระและเป็นประเทศผู้นำของโลกเป็นต้นแบบโลกในการที่ประชาชนปกครองตนเองได้ นี่คือบทบาทที่ประชาชนต้องรับผิดชอบ และไปเป็น เมื่อท่านเป็นแล้วก็ฝันของท่านมันก็จะเป็นจริง นะฝันที่ท่านอยากจะได้โอ้โหประเทศเรา อลังการยิ่งใหญ่เป็นประเทศ ทันสมัยบ้างเป็นประเทศมหาอำนาจเขาบ้างหลังจากที่เป็นประเทศเดินตามเขา คราวเนี้ยให้เขาตามเราบ้างนะทีนี้ มันก็เป็นเหมือนลิขิตของโลกอ่ะ มันเป็นเดสตินีของโลกเออ พวกเขาไปกันแล้ว นะฮะ ชนะกันหมดแล้วเขาได้มาแล้วเป็นมหาอำนาจกันหมดแล้ว อยู่ใช้ประชาธิปไตยเป็นตายกันไปตั้ง จะร้อยปีแล้วนะเป็นหรือบางประเทศก็เป็น สองสามร้อยปีแล้วอ่ะจนกระทั่ง ประชาธิปไตยเริ่มเสื่อมคลายเริ่มหมดมนต์ขลังอ่ะโลกมันเข้าสู่ยุคใหม่เกิดยุค disruption ทั้งโลกเลย โลกถูก disruption ด้วยเทคโนโลยีดังนั้นโลกมันเปลี่ยนหมดละดังนั้นของเก่า ที่เรา อยากจะเป็นอย่างเขาบ้างอ่ะมันไม่ทันแล้ว มันมันหมดโอกาสแล้ว อ่ะ มันก็กลายเป็นว่า คราวนี้ถึงตาเราละ ถึงตาเราตื่นแล้วนะคนไทยก็ต้องมาตื่นแล้วล่ะตามที่ผมได้ออกแบบไว้เนี่ยท่านก็จะตื่นเลยนะครับ พอตื่นครั้งนี้นะท่านก็จะ เรียกว่า เป็นคนไทยจริงๆเลยเป็นประเทศไทยจริงๆเลยพอผมได้ออกแบบเส้นทางไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ขอขอเชิญเขาดูใน เส้นทางไทยมหาอำนาจซึ่งจะใช้ ทฤษฎี Big Bang ไทย People Rule ก็คือเป็นการปกครองแบบคนไทยที่จะปกครอง ประเทศตัวเองโดยประชาชนปกครองตัวเองเป็นต้นแบบของโลกที่ประชาชนปกครองตัวเองได้ นะ แต่ประเทศไทยต้องนำไปก่อน สิบปี นะโดยผมได้กู้ใช้เวลากู้ชาติ สองปีในช่วงเปลี่ยนถ่ายพาประเทศเข้าสู่โหมดตั้งครรภ์สองปี หรือเป็นดักแด้สองปีอ่ะพอพอออกจากดักแด้ก็เป็นตัวใหม่เลยก็เป็นคนไทยที่เป็น คนไทยใหม่อ่ะอ่า นะหรือคลอดออกมา ก็สองปีก็กลายเป็นประเทศใหม่คนไทยใหม่ชีวิตใหม่จิตวิญญาณใหม่ซึ่งจะมีสี่แพลตฟอร์มที่ เราใช้อาศัยหรือเป็นเสาค้ำเราสี่เสาจะเป็นชาติใหม่ที่มีสี่แพลตฟอร์มไอ้สี่แพลตฟอร์มเนี่ยต้องรีบไปเอา เพราะว่าเมื่อได้แล้วมันจะ winner take take all แล้วยุคนี้ยุค เอ ไอ ใครได้ก่อนได้แพลตฟอร์มก่อนก็เรียกว่า winner take all เพราะฉะนั้นต้องรีบไปเอาฮะ นะขอเชิญทุกท่านเดินเข้าสู่เส้นทาง ไทยมหาอำนาจนะครับที่เราจะต้องมีสี่แพลตฟอร์ม นะแล้วก็รีบมาเอาด่วนเพื่อจะได้ สมปรารถนาท่านฝันของคนไทยนะ อ่าไทย People Dream อ่าอย่างนี้ก็ได้นะ ตอนนี้มาสร้างชาติใหม่แล้วเป็นชาติมหาอำนาจกัน ก็เชิญเข้าเรียนรู้แต่ละตอนแต่ละเรื่องราว ซึ่งผมต้อง วางการกู้ชาติในสามเดือนครึ่ง นะฮะสามเดือนครึ่งนี้ก็จริงๆมันจะไปจบที่วันที่ สองมีนาอ่าสองมีนานะครับ ซึ่งเป็นวันที่ประชาชนมีอำนาจอธิปไตยแต่ไม่เคยใช้ได้ใช้สักทีคราวนี้จะได้ใช้ละสองมีนาเนี่ยหลังสองมีนา เป็นวันครบรอบที่ท่าน ได้อำนาจอธิปไตยแต่ท่านไม่รู้ ว่ามีและใช้ไม่เป็นจนกระทั่งทุกเก้าสิบปีแล้วก็ยัง ใช้ไม่เป็นเนี่ยผมจึงต้องมาบอกมาอธิบายมาชี้ทางให้นี่แหละครับ เพื่อให้ท่านได้พบฝันที่แท้จริง ก็ขอเชิญเรียนรู้คลิปผมเป็นตอนไป นะฮะ ตั้งอกตั้งใจเรียนรู้เรียนรู้กันหน่อยถือว่าเป็น เป็นคู่มือที่จะปรับเปลี่ยนท่านใหม่เป็นประชาชนไทยตัวจริงที่มีความมั่งคั่งสูง มีทุนสำรองบุคคล มีอำนาจแห่งรัฐที่ปกครองประเทศไปตลอดคือเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตเลย เอออย่างเงี้ยนะฮะก็เพราะนั้นก็ต้องเรียนรู้กันหน่อยนะคลิปนะครับ อาจจะขัดขืนฝืนใจก็ต้อง อดทนเพราะมันเป็นเรื่องการสร้างชาติไง และเป็นการลงทุนอ่ะเป็นเราต้องใช้เวลาปรับตัวในการที่จะเป็นคนใหม่ได้ชาติใหม่มีวิถีชีวิตแบบใหม่ จิตวิญญาณใหม่สี่แพลตฟอร์มเนี่ย ต้องเรียนรู้ถือเป็นการลงทุน เมื่อลงทุนแล้วท่านก็จะได้ เหมือนถูกลอตเตอรี่อ่ะสี่ใบรางวัลที่หนึ่งด้วยนะสี่ใบสิบสองล้านบาท รออยู่ ขอให้นึกถึงสิบสองล้านบาทแล้วกันนะรออยู่ท่านจะได้มีกำลังใจนะครับ นะขอเชิญเข้าสู่เส้นทางอริยะและประเสริฐของแอดธรรมาธิปไตยผู้อาสามาเป็นนักปฏิวัติโดยสวมบทบาทเป็นพระเจ้าตากสองกู้ชาติในยุค เอ ไอ ซึ่งจะใช้เวลา สามเดือนครึ่งในการกู้ชาติ อ่า พระเจ้าตากหนึ่งเจ็ดเดือน อ่าพระเจ้าตากสอง ก็ ครึ่งหนึ่งก็คือสามเดือนครึ่ง ก็นับตั้งแต่ ธันวาเนี่ยนะฮะไปนะครับ จนถึงสองมีนานะครับ ก็เรียกว่าครบสามเดือนครึ่งประมาณนี้โดยเฉลี่ยประมาณนี้นะฮะอ่าไม่ต้องเป๊ะๆ นะ อ่าหลังจากนั้นก็จะได้ ดูแลประเทศไปถึงสองปีอีกสองปีในช่วงเข้าประเทศเข้าสู่โหมดตั้งครรภ์ นะ อ่าแล้วประชาชนก็เข้าสู่ช่วงทำตัวเป็นดักแด้อ่า พัฒนาตัวเองใหม่ทุกคนจะเรียนรู้ใหม่ปรับตัวใหม่ฝึก skill ใหม่ เออเป็นคนใหม่เกิดใหม่เลยนั่น คือของจริงของแท้ที่ท่านจะได้เป็นคนไทยตัวจริงกันสักทีนะเอาละขอเชิญเข้าสู่เส้นทางอริยะและประเสริฐของ แอดธรรมาธิปไตยซึ่งสร้างเส้นทางไทยมหาอำนาจเตรียมไว้ทุกท่านแล้วขอเชิญเข้าเรียนรู้เป็นตอนไปครับ สวัสดีครับ